เด็กชายคนหนึ่งยืนร้องงอเพลงกลางถนนทุกวัน เพื่อหาเงินรักษาแม่ที่ป่วยหนัก แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่ามีใครบางคนแอบฟังเขาทุกวัน โดยไม่เอ่ยคำ จนกระทั่งวันหนึ่งเสียงเพลงของเขาปลุกบางสิ่ง ที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมา เมื่อเสียงกลายเป็นประตูสู่ความลับในอดีตความจริง ที่ไม่ควรถูกร้องออกมาจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล คุณพร้อมหรือยังที่จะได้ยินเสียงที่ถูกลืม เด็กชายตัวเล็กคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางถนนสายเล็กในชานเมืองทุกเย็น มือเล็กๆของเขากำไมโครโฟนของเล่นแน่น เสียงเพลงเบาๆดังขึ้นท่ามกลางเสียงรถที่แล่นผ่าน ผู้คนเดินผ่านเขาไป บางคนหยุดฟัง บางคนแค่ปรายตามอง กล่องพลาสติกใสวางอยู่ตรงหน้า ข้างในมีเหรียญไม่กี่เหรียญสั่นคลอนตามแรงลม เขาร้องเพลงด้วยเสียงใส แต่แววตาของเขาหนักแน่นกว่าวัย แม่ของเขานอนอยู่ในบ้านไม้โทรมๆด้านหลังซอย ป่วยหนักจนลุกไม่ไหว เด็กชายรู้ว่าเขาต้องร้องเพลง เพื่อหาเงินซื้อยาให้แม่ วันนี้ท้องฟ้ามืดเร็วกว่าปกติ เมฆสีดำลอยต่ำราวกับจะกลืนทุกอย่าง สายลมพัดแรง ฝุ่นละอองปลิวเข้าตาเด็กชาย เขารีตาร้องเพลงต่อ แม้เสียงจะถูกลมพัดกลืนหาย แสงไฟจากเสาไฟสลัวลง กลิ่นฝนอบอวลอยู่ในอากาศ แล้วเขาก็รู้สึกได้ มีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องมาที่เขา เขาหันไปมอง แต่ไม่เห็นใคร มีเพียงรถสีดำคันหนึ่งจอดอยู่ตรงหัวมุมถนน กระจกสีดำสนิทสะท้อนใบหน้าเขาเพียงลางๆ เขาขมวดคิ้ว รู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอ ทุกวันเขายืนร้องเพลงตรงนี้ แต่วันนี้บางอย่างไม่เหมือนเดิม เสียงเพลงในลำคอเริ่มสั่น มือที่จับไมค์สั่นเบาๆ เขาได้ยินเสียงฝีเท้า เบาแต่มั่นคง ดังมาจากทางด้านหลัง เขาหันไปช้าๆ มีเงาคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ นิ่งไม่ไหวติง เสื้อคลุมยาวสีเทาปลิวไหวตามลม ใบหน้าอยู่ในเงามืดจนมองไม่เห็น เด็กชายถอยหลังหนึ่งก้าว เงานั้นขยับเข้ามาหนึ่งก้าว เสียงลมหยุดนิ่ง โลกทั้งใบเหมือนเงียบลงทันที ใจเด็กชายเต้นแรง เสียงในหัวดังจนแทบไม่ได้ยินอะไรอีก เขาพยายามรวบรวมเสียง ร้องเพลงอีกครั้ง แต่เสียงออกมาเบาแทบไม่ได้ยิน เหมือนมีบางอย่างบีบคอเขาไว้ เงานั้นหยุดห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว จากเงามืดใครบางคนเดินออกมา ชายแก่คนหนึ่ง สวมหมวกใบเก่าใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเก่า เขายิ้ม แต่มันไม่ใช่รอยยิ้มที่อบอุ่น รอยยิ้มของเขาเย็นชา เหมือนดวงตาที่ไม่มีแววชีวิต เขาพูดกับเด็กชายเบาๆ น้ำเสียงแหบพร่า เสียงของเธอเหมือนแม่ของฉันตอนยังเด็ก เด็กชายยืนนิ่ง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอรู้ไหมเสียงแบบนี้ฉันไม่ได้ยินมานานแล้ว มือของชายแก่ยื่นออกมา นิ้วเรียวยาวสั่นเล็กน้อย เด็กชายถอยหลังอีก แต่เท้าเหยียบกล่องใส่เหรียญจนล้มคว่ำ เหรียญกระจายเกลื่อนพื้น เสียงเหรียญกระทบถนนดังก้องในความเงียบ ชายแก่หัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นแหบแห้งและยาวนาน ร้องเพลงให้ฉันฟังอีกครั้งเหมือนแม่ของฉันสิ ดวงตาของเด็กชายเบิกกว้าง เขาจำเสียงนี้ได้ เสียงนี้เขาเคยได้ยินมาในห้องของแม่ เมื่อเธอฝันร้ายและละเมอถึงใครบางคนในอดีต เขาไม่เคยเข้าใจความกลัวในสายตาแม่ จนถึงตอนนี้ เขายืนตัวแข็ง ขาของเขาไม่ขยับ ราวกับถูกตรึงไว้กับพื้นถนน ลมหายใจเริ่มสั้น อากาศรอบตัวเหมือนบางลง เสียงหัวใจเต้นดังในหู ดังกว่าทุกเพลงที่เขาเคยร้อง ชายแก่ยังยิ้ม แต่แววตาไม่มีความเมตตา เขาก้าวเข้ามาใกล้ ใกล้จนเด็กชายได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นเหม็นอับ เหมือนเสื้อผ้าเก่าที่เปียกฝนแล้วไม่เคยตาก เด็กชายสะบัดตัว รีบก้มเก็บกล่องพลาสติก แต่ทันใดนั้น มือเย็นเยียบคว้าข้อมือเขาไว้แน่น เขาร้องออกมา เสียงของเขาสั่นและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ชายแก่กลับหัวเราะ หัวเราะราวกับเสียงนั้นเป็นเพลงโปรดของเขา อย่ากลัวเลย เขากระซิบใกล้ๆ หู เธอร้องได้ดีกว่าแม่ของฉันอีกนะ เด็กชายพยายามดึงมือกลับ แต่ยิ่งเขาขยับมือของชายแก่ยิ่งบีบแน่นขึ้น น้ำตาเริ่มคลอเบ้า ไม่ใช่เพราะเจ็บ แต่เพราะความกลัวที่ค่อยๆกลืนกินหัวใจ เสียงรถห่างๆแล่นผ่านไป ไม่มีใครสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ ไม่มีใครหยุดดูอีกแล้ว ไม่มีแม้แต่คนเดียว ชายแก่ขยับหน้าเข้ามาใกล้ จนเด็กชายมองเห็นแผลเป็นที่ลามไปถึงใต้ตา แผลนั้นดูเก่า แต่เต็มไปด้วยร่องรอยความเจ็บปวด แม่ของเธอ เขาพูดช้าๆ เธอชื่อลินใช่ไหม เด็กชายหยุดหายใจ หัวใจเขาหล่นวูบ ทำไมคุณถึงรู้ชื่อนั้น ชายแก่ไม่ได้ตอบ แต่แววตาเปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่ใช่ความโหดร้าย แต่เป็นอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ความเศร้า หรือความแค้น แม่ของเธอเคยร้องเพลงให้ฉันฟัง เขาเอ่ยเสียงเบา แต่เธอหนีไปทิ้งฉันไว้ มือที่จับข้อมือเด็กชายเริ่มสั่น แววตาเริ่มพร่ามัว เธอสัญญาว่าจะไม่จากไป เด็กชายไม่รู้จะพูดอะไร เขาไม่เข้าใจ แต่ในหัวมีภาพแม่ ที่นอนอยู่ในบ้าน ฝันร้ายซ้ำๆ พูดชื่อใครบางคนที่เขาไม่รู้จัก คุณคือคนในฝันของแม่ใช่ไหม ชายแก่ชะงัก มือค่อยๆ คลาย เขาถอยออกไปหนึ่งก้าว มองเด็กชายเหมือนเพิ่งตื่นจากฝัน ฝนเริ่มโปรยลงมา ละอองเย็นๆกระทบผิวหน้าเด็กชาย เขาสูดลมหายใจเข้าลึก มือยังสั่นแต่เขาพูดด้วยเสียงแน่วแน่ แม่ไม่เคยลืมคุณ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าใส่ใจชายแก่ เขานิ่งไปนาน ก่อนที่เขาจะหมุนตัว เดินกลับเข้าไปในเงามืดของต้นไม้ ฝีเท้าเบาเหมือนไม่มีตัวตน เด็กชายยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มองตามแผ่นหลังที่หายเข้าไปในความมืด เขาไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น หรือจะอธิบายยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ใจ ชายคนนั้นไม่ได้มาดูเขาร้องเพลงเพราะความสุข เขามาเพราะบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการให้อภัย และบางอย่างที่ยังผูกอยู่ในอดีต ฝนตกหนักขึ้น เขารีบเก็บเหรียญใส่กล่อง รีบวิ่งกลับบ้าน เมื่อเปิดประตูเข้าไป แม่ยังนอนอยู่ที่เดิม เด็กชายนั่งลงข้างเตียง จับมือแม่แน่น แม่ขยับเปลือกตาเล็กน้อย เหมือนรับรู้ เขากระซิบ วันนี้ผมเจอเขา แม่ลืมตาช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำ เธอกระซิบเสียงแผ่ว เขายังไม่จากไปใช่ไหม เด็กชายพยักหน้า เงียบ ภายนอกฟ้ายังมืด แต่ในใจเขาก็เริ่มมีคำถามมากมาย ใครคือชายคนนั้นจริงๆ ทำไมแม่ถึงหนีมา และถ้าเขากลับมาอีก เขาจะทำอะไรต่อไป ยังไม่จบ เด็กชายยังคงนั่งเงียบ มือเล็กๆกำมือแม่ไว้แน่น เสียงฝนด้านนอกตกกระหน่ำ แต่ในใจเขาเสียงคำพูดของชายแก่ยังดังก้อง เธอสัญญาว่าจะไม่จากไป คำพูดนั้นมันเหมือนสลักลงในความทรงจำ แม่หันหน้ามาช้าๆ ดวงตาของเธอแดงก่ำ เสียงของเธอเบาราวเสียงลม ลูกเขายังอยู่ใกล้ๆใช่ไหม เด็กชายลังเล ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ แม่เขาคือใครกันแน่ เขาถามเสียงแผ่ว ไม่กล้าให้แม่ต้องเจ็บปวด แม่หลับตาลง น้ำตาไหลเงียบๆบนแก้ม เขาเคยเป็นคนที่แม่รักมาก คำตอบนั้นหนัก เต็มไปด้วยบางอย่างที่พูดไม่ออก แล้วเกิดอะไรขึ้น เด็กชายเอ่ยต่อ ใจเต้นรัวอย่างห้ามไม่อยู่ แม่ไม่ตอบทันที เธอกำผ้าห่มแน่น เหมือนกำลังต่อสู้กับบางอย่างในใจ ตอนแม่ยังสาวแม่กับเขาอยู่ในวงดนตรีเดียวกัน เธอเริ่มเล่า เสียงสั่นแต่นุ่มนวล เขาเล่นไวโอลินส่วนแม่ร้องเพลง เขาไม่เหมือนใครอ่อนโยนเงียบขรึมแต่เวลาฟังแม่ร้องเพลงเขาจะยิ้มเสมอ วันหนึ่งเขาเริ่มเปลี่ยนไป น้ำเสียงแม่เปลี่ยน เบากว่าก่อนหน้าแต่ลึก เขาฝันร้ายบ่อย เริ่มพูดถึงเสียงในหัวที่เขาไม่รู้จัก เริ่มได้ยินเสียงคนเรียกทั้งที่ไม่มีใครอยู่ เด็กชายฟังเงียบๆ ไม่กระพริบตา แม่พาเขาไปรักษาแต่เขาปฏิเสธ เขากลัวว่าหมอจะพาเสียงในหัวเขาไป เสียงนั้นเขาบอกว่าทำให้เขาเล่นไวโอลินได้ไพเราะที่สุด แม่สูดหายใจลึก มือของเธอสั่น คืนหนึ่งเขาขอให้แม่สัญญา ว่าจะอยู่กับเขา ตลอดไป แม้เขาจะเปลี่ยนไป แม่สัญญา เพราะแม่รักเขา แต่แล้ววันหนึ่งเขาหายไปจากเวทีกลางการแสดง แม่หาตัวเขาไม่เจอ หลายวันหลายเดือนจนในที่สุด แม่ได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง แม่หยิบกล่องเก่าๆใต้เตียง เปิดออกช้าๆ ดึงซองจดหมายสีเหลืองซีดใบหนึ่งออกมา เขาเขียนว่าเขาจะกลับมา เมื่อแม่ร้องเพลงได้เหมือนเดิม เด็กชายรับจดหมายนั้นมา ลายมือหวัดๆแต่แน่นอน เสียงของเธอเคยทำให้ฉันสงบ แต่ตอนนี้มันทำให้ฉันเจ็บ เมื่อเสียงเธอกลายเป็นของคนอื่น เด็กชายขนลุก น้ำหมึกในจดหมายเหมือนซึมลึกเข้าหัวใจ แม่ไม่เคยรู้ว่าเขาหมายถึงอะไร จนวันนี้ ที่ลูกบอกว่าเขากลับมา แม่หลับตาแน่น ใบหน้าเต็มไปด้วยความเศร้า แม่เคยคิดว่าเขาตายไปแล้ว เสียงฝนยังคงตก แต่ภายในบ้านทุกอย่างเงียบสงัด เด็กชายลุกขึ้น เดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังถนนที่เขาเพิ่งยืนร้องเพลงเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน แสงไฟสลัว ท้องถนนว่างเปล่า แต่ในเงามืดใต้ต้นไม้เขารู้สึกได้ว่า ยังมีใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น คืนต่อมา เด็กชายตื่นขึ้นกลางดึก เสียงบางอย่างปลุกเขา เสียงไวโอลิน เสียงนั้นเบาล่องลอยอยู่ในอากาศ เหมือนมีใครเล่นมันอยู่ข้างนอก เขาเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไป ตรงหน้าบ้าน มีเงาคนยืนอยู่ในสายฝน ถือไวโอลินกำลังเล่นทำนองแปลกประหลาดที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงนั้นไม่ใช่เพลง แต่เหมือนเสียงสะอื้น เสียงของคนที่หลงอยู่ในอดีต เด็กชายรู้ทันที เขาไม่อาจหนีเรื่องนี้ได้ ในเช้าวันถัดมา เขาหยิบไมโครโฟนของเล่น ใส่เสื้อกันฝน แล้วเดินไปที่ถนนสายเดิม เขายืนตรงที่เคยยืน เปิดกล่องใส่เหรียญ และเริ่มร้องเพลง วันนี้เขาไม่ได้ร้องเพลงเพื่อคนที่เดินผ่าน เขาร้องให้คนในเงามืด ทำนองเก่าที่แม่เคยร้องให้เขาฟัง เสียงของเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจ และทันใดนั้นเอง เสียงไวโอลินก็ดังขึ้นจากอีกฝั่งถนน เล่นประสานกับเสียงร้องของเขา เหมือนบทเพลงสุดท้ายของใครบางคนที่ยังรอการปลดปล่อย ชายแก่เดินออกมาจากเงาไม้ ช้าๆ ไวโอลินยังอยู่ในมือ แววตาของเขาอ่อนลง แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความสับสน เด็กชายหยุดร้อง ชายแก่ก็หยุดเล่น ทั้งคู่เงียบงัน มองหน้ากัน แล้วชายแก่เอ่ยขึ้น เสียงสั่นเล็กน้อย เธอคือเสียงของแม่เธอ แต่เธอก็เป็นเธอ ไม่ใช่เธอคนนั้นที่ฉันรอ น้ำตาไหลจากดวงตาของเขา เงยหน้าขึ้นมองฟ้า บางทีเสียงเพลงไม่ได้รักษาทุกอย่าง เขาวางไวโอลินลงบนพื้น หันหลังกลับ และเดินจากไป ช้าๆ ไม่มีเงาตามเขาอีก ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีความมืด เพียงความเงียบที่สงบ และเด็กชายที่ยังยืนอยู่กลางสายฝน ร้องเพลงต่อไปเพื่อแม่ และเพื่อใครบางคนที่เคยหลงอยู่ในเสียงนั้น จบบทที่หนึ่ง เด็กชายยังคงยืนอยู่กลางถนน เสียงฝนค่อยๆเบาลง อากาศเย็นจับผิว แต่หัวใจเขายังอบอุ่นจากสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ไวโอลินยังวางอยู่บนพื้น ไม้โค้งยังเปียกฝน แต่สายของมันนิ่งสงบ เด็กชายก้มลง หยิบไวโอลินขึ้นมาช้าๆ น้ำหนักของมันเหมือนแบกบางอย่างที่มองไม่เห็น เขาไม่เคยเล่นไวโอลินมาก่อน แต่เมื่อเขาลูบผ่านสายด้วยนิ้ว เสียงแผ่วเบาเหมือนถอนหายใจดังขึ้น เหมือนมันยังจำเจ้าของเก่าได้ คืนนั้น เขาเอาไวโอลินกลับบ้าน แม่ตกใจทันทีที่เห็น เธอผงะจนต้องพิงหมอน ดวงตาเบิกกว้าง ลูกไปเอามันมาจากไหน เสียงแม่สั่น ราวกับเห็นบางอย่างที่ไม่ควรปรากฏอีก เขาทิ้งมันไว้ เด็กชายพูดเรียบๆ แม่หลับตา น้ำตาเริ่มไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่ความกลัว แต่เหมือนการยอมรับบางสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แม่ เด็กชายถามเบาๆ เขาจะกลับมาไหม แม่เงียบ นาน ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้า ไม่หรอกเสียงเพลงของลูกทำให้เขายอมไปแล้ว เด็กชายไม่ตอบ แต่ในใจเขายังไม่แน่ใจ หลายวันผ่านไป แม่เริ่มมีแรงขึ้น กินอาหารได้มากขึ้นเล็กน้อย เด็กชายยังร้องเพลงทุกเย็น แต่เขาเริ่มสังเกต ทุกครั้งที่เขาร้องเพลงทำนองของแม่ ลมหายใจของแม่จะนิ่งขึ้น และในบางคืนเขาได้ยินแม่ฮัมเพลงตาม ไวโอลินยังคงวางอยู่ข้างเตียง ไม่มีใครแตะต้อง แต่เสียงของมันยังคงอยู่ในห้อง คืนหนึ่ง ขณะเด็กชายกำลังนอนหลับ เขาฝัน ในฝัน เขาอยู่ในห้องแสดงเก่า เวทีไม้ซีดและแสงไฟสลัว แม่ยืนอยู่กลางเวที ถือไมโครโฟน ข้างๆคือชายแก่คนนั้น เขายิ้มไม่ใช่รอยยิ้มเย็นชาแบบเดิม แต่นุ่มนวลราวกับในอดีต แล้วเพลงก็ดังขึ้น เสียงแม่สายกังวาน และไวโอลินของเขาเล่นคลอตาม เด็กชายยืนมองอยู่จากเงามืด หัวใจอบอุ่นแต่เต็มไปด้วยคำถาม ในขณะที่เพลงกำลังดำเนิน เงาดำบางอย่างเลื้อยขึ้นมาจากด้านล่างเวที มันไม่มีรูปร่าง แต่เต็มไปด้วยความเย็นเยียบ เงานั้นพุ่งเข้าหาชายแก่ เสียงไวโอลินหยุดลงทันที แม่ร้องเสียงหลง เด็กชายพุ่งเข้าไป แต่เขาไม่ทัน เงานั้นกลืนร่างชายแก่หายไป เหลือเพียงเสียงสะท้อนในความมืด เสียงของเธอมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เด็กชายสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว ฝนตกอีกครั้งนอกหน้าต่าง และไวโอลินตกลงจากข้างเตียงโดยไม่มีใครแตะต้อง เขาลุกขึ้นทันที เดินไปปิดหน้าต่าง แต่มองเห็นบางอย่างในความมืด ใต้ต้นไม้หน้าเดิม มีเงาบางอย่าง ไม่ใช่ชายแก่ แต่เล็กกว่าบางกว่า ราวกับเงาของเด็กคนหนึ่ง เขารีตามอง และสิ่งนั้นก็ยิ้ม รอยยิ้มที่เหมือนเขา เหมือนเงาสะท้อนในกระจก วันต่อมา เด็กชายเงียบกว่าปกติ แม่ถามแต่เขาไม่กล้าบอก เขาเดินไปที่โรงเรียน แต่สายตากลับมองถนนข้างทางตลอดเวลา เหมือนมีอะไรตามหลัง ทุกครั้งที่เขาหยุด ความรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอก็กลับมา เมื่อเขาถึงโรงเรียน เพื่อนๆมองแปลกๆ เมื่อวานนายอยู่ในห้องดนตรีใช่ไหม เพื่อนคนหนึ่งถาม เด็กชายส่ายหน้า เปล่านี่ แต่พวกเรารู้ว่าได้ยินเสียงไวโอลิน เพื่อนอีกคนเสริม ครูเดินเข้ามา ถือกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่ง มีใครเล่นไวโอลินเมื่อคืนบ้าง ครูถาม เสียงมันไพเราะมากแต่เศร้าจัง เด็กชายตัวเย็นเฉียบ ในใจเขารู้ดี เขาไม่ได้เล่น และไม่มีใครเข้าโรงเรียนได้ตอนกลางคืน แต่มีบางอย่างกำลังเล่นแทนเขา ในเย็นวันนั้น เขาตัดสินใจไม่ร้องเพลง เขายืนเงียบ กลองเหรียญวางอยู่ตามเดิม แต่เขาไม่เปล่งเสียง ฝนเริ่มตก ลมพัดแรง และทันใดนั้น เสียงไวโอลินก็ดังขึ้นจากเงามืด แต่ครั้งนี้ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความโกรธ ทำนองไม่สมบูรณ์ เหมือนใครบางคนพยายามเล่น แต่ไม่เข้าใจหัวใจของเพลงนั้น เขาหันไป ที่ใต้ต้นไม้ เด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ ใบหน้าคล้ายเขาอย่างน่าประหลาด แต่ดวงตาว่างเปล่า และริมฝีปากไม่ได้ขยับ แม้เสียงไวโอลินจะยังคงดัง เด็กชายถอยหลัง หัวใจเต้นรัว เขากำลังเผชิญหน้ากับตัวเขาเอง หรือเงาของเขา เสียงนั้นหยุดกระทันหัน และเด็กชายคนนั้นก็พูดออกมา เสียงของเธอไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เด็กชายอ้าปากจะถาม แต่สิ่งนั้นหายวับไป เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง เขายืนอยู่กลางฝน ตัวสั่น หัวใจอัดแน่นด้วยคำถาม ไวโอลินในมือเขาหนักขึ้น ไม่ใช่เพราะน้ำ แต่เพราะอดีตที่เริ่มตื่นขึ้น เสียงเพลงที่เคยเป็นเครื่องปลอบโยน อาจไม่ใช่แค่เสียงอีกต่อไป มันคือประตู ที่เชื่อมระหว่างความทรงจำกับบางอย่างที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมาอีก โปรดติดตามบทต่อไป คืนนั้น เด็กชายไม่อาจข่มตาหลับ ทุกครั้งที่เขาหลับตา ใบหน้าของเด็กอีกคนก็ปรากฏขึ้น ไร้รอยยิ้ม ไร้แววตา เหมือนภาพสะท้อนของเขาเองในบานกระจกที่ไม่มีชีวิต เสียงไวโอลินยังคงดังก้องในหู ไม่ใช่จากเครื่องดนตรี แต่เหมือนมันฝังอยู่ในกระดูก คลอเบาๆกับจังหวะการเต้นของหัวใจ เมื่อแสงจันทร์สาดผ่านหน้าต่าง เงาของบางสิ่งเคลื่อนไหวช้าๆบนพื้นห้อง แต่พอเขาหันไปมองกลับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น เช้ามาถึงด้วยความเหนื่อยล้า แม่ยังหลับอยู่ ใบหน้าดูสงบ แต่บนขมับมีหยดเหงื่อซึมออกมา เขาลุกขึ้น ไปล้างหน้า แต่ขณะที่เขามองตัวเองในกระจก เขารู้สึกว่าเงาในกระจกช้าไปเสี้ยววินาที ดวงตาของเงาสบตากับเขา ก่อนจะกระพริบตาไม่พร้อมกับเขา เด็กชายถอยหลังทันที ลมหายใจสะดุด เขาวิ่งออกจากห้องน้ำ มือสั่น หัวใจเต้นถี่ เมื่อถึงห้องนอน เขาพบว่าไวโอลินที่วางข้างเตียง หายไป เขามองซ้ายขวา แต่ไม่มีวี่แวว เหมือนมันไม่เคยอยู่ตรงนั้น ทันใดนั้น เสียงดนตรีก็ดังขึ้นมาจากห้องใต้หลังคา ซึ่งปิดตายมานานหลายปี เสียงนั้นชัด ลื่นไหล เหมือนมีคนกำลังฝึกเล่น เขาก้าวขึ้นบันไดอย่างช้าๆ แต่ละขั้นเหมือนจะยุบตัวลงใต้ฝ่าเท้า บรรยากาศในบ้านเย็นลงอย่างผิดปกติ เมื่อถึงประตูห้องใต้หลังคา เสียงก็ดับลงทันที เขาเอื้อมมือไปหมุนลูกบิด มันเย็นจนแสบมือ ประตูเปิดออก ภายในห้องมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ลอดเข้ามาทางช่องกระจก และตรงกลางห้อง ไวโอลินวางอยู่บนพื้น เหมือนมีใครตั้งใจวางให้เขาเห็น เขาก้าวเข้าไปช้าๆ รู้สึกถึงแรงกดทับบางอย่างในอากาศ เหมือนห้องนี้ไม่ได้ถูกเปิดแค่จากประตู แต่จากบางอย่างที่ลึกกว่านั้น เมื่อเขาแตะไวโอลิน เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงภายนอก แต่ในหัวเขาเอง เสียงของเธอไม่เหมือนเดิมแล้ว เด็กชายชะงัก เขากระชับไวโอลินแน่น แต่รู้สึกได้ว่ามือเขาสั่น จากมุมห้อง เงาดำค่อยๆก่อตัวขึ้น คล้ายรูปร่างของเด็ก แต่ไร้ใบหน้า เพียงเงาทึบที่เคลื่อนไหวอย่างมีชีวิต มันยื่นมือมาหาเขา ช้านิ่งเหมือนรอให้เขาตัดสินใจ เธอคือเสียงของแม่ แต่เธอก็เป็นของฉันด้วย เงานั้นกระซิบ เด็กชายรู้ทันที มันไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่ผี แต่มันคือเศษเสียง ที่หลงเหลือจากการสูญเสียบางอย่างในอดีต มันเกิดจากความเจ็บปวดที่ถูกกลืนไว้ในบทเพลง จากเสียงที่ไม่เคยถูกปลดปล่อย เด็กชายสูดหายใจลึก แล้วค่อยๆวางไวโอลินลง เสียงในหัวเงียบลงทันที เธอไม่ต้องอยู่ตรงนี้แล้ว เขากล่าวเบาๆ แม่ให้อภัยเธอไปนานแล้ว เงานั้นหยุดนิ่ง มือที่ยื่นออกมาลดลง มันมองเขา แม้ไร้ใบหน้า แต่เขากลับสัมผัสได้ถึงสายตา สายตาที่อ่อนโยนกว่าทุกครั้ง แล้วเงานั้นก็ถอยหลัง ช้าๆ จางหายไปในเงาแสงจันทร์ เหมือนถูกกลืนกลับไปสู่เสียงที่มันเคยเป็น คืนนั้น เขาฝันถึงชายแก่ แต่ครั้งนี้ชายแก่อยู่กลางทุ่งหญ้า แสงแดดอ่อนส่องกระทบใบหน้า ในอ้อมแขนเขาคือไวโอลิน ไม่มีเสียง ไม่มีน้ำตา มีเพียงรอยยิ้มอ่อนโยน ชายแก่พยักหน้าให้เด็กชาย ก่อนจะเดินจากไป และสลายหายไปกับแสงแดด เมื่อเขาตื่น ทุกอย่างสงบ แม่ลืมตา ยิ้มอ่อนให้เขา มือของเธออุ่นขึ้น แม่ฝันดีมากเลยเมื่อคืน เธอกระซิบ เหมือนได้ร้องเพลงกับเขาอีกครั้ง เด็กชายไม่พูดอะไร เพียงนั่งลงข้างเตียง จับมือแม่ไว้แน่น มองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนหยุดตกแล้ว แสงแดดส่องผ่านเมฆ และเสียงของเขา ก็พร้อมจะเป็นของเขาเอง ไม่ใช่เพื่อใครอีก แต่เพื่อสร้างสิ่งใหม่ เพื่อแม่ และเพื่อเสียงที่ไม่เคยหายไป จบบทที่3หลายเดือนผ่านไป เด็กชายไม่ได้ยืนร้องเพลงกลางถนนอีกแล้ว แต่ทุกเช้าเขาจะเปิดหน้าต่าง และปล่อยให้แสงแดดสาดเข้ามาแทนเสียงเพลง แม่ของเขาหายดีแล้ว แม้ยังไม่แข็งแรงเต็มร้อย แต่เธอเริ่มเดินได้ทีละนิด เริ่มร้องเพลงเบาๆระหว่างล้างจาน ไวโอลินยังอยู่ แต่มันไม่จำเป็นต้องเปล่งเสียงอีก มันกลายเป็นเพื่อนเงียบๆ ผู้เป็นพยานในอดีตที่เขายอมรับและปล่อยไป ในบางคืน เด็กชายยังคงได้ยินเสียงไวโอลินเบาๆจากปลายหู แผ่วเบาอ่อนโยนเหมือนเสียงลม เขาจะยิ้มแล้วหลับตา เพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่าเสียงนั้นไม่ได้น่ากลัว แต่มันคือความทรงจำ คือความรัก คือส่วนหนึ่งของเขาเอง และแม้ไม่มีใครแอบฟังอยู่ใต้ต้นไม้อีก แต่เด็กชายก็ยังร้องเพลงในใจ เพื่อใครบางคน ที่เคยอยู่เงียบๆตลอดมา เสียงบางเสียงไม่เคยหายไปจริงๆ มันแค่รอใครสักคนที่กล้าฟังด้วยหัวใจ